เอวันเมสุตังเอกังสมยังพ,พระควาภารณสศิยังวิหาราติอิสิปัตเนม,มิขะลาเยตันตะละโคภพระควาปัญจวัีเยพิคุอมันเตศเทวะเมพิคเวอันเตปันพระส,สิเตนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามลาะสุขังลิคากานุโยโคหิมโมคัมโมปูทุชนิโกอาลิอนันนิโยอน,านันตะ สันหิโตโยจายังอันตะกิละมะฐานุโยโคโตุโคโอนะริโยอนานันทะสันหิตโตเอเตพิกเวปุโคอันเต,ะตะอนุป,ปาคโมมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขูการณียานักการณิอุปสมายะอภิยะยสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกัตตมาจะสาพิกเวมัชชิมาปฏิปทาตถา Se คะเตนะอภิสัมพุทธาจะขุการณียานะกกรณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตเตะอะยะเมวะอริโยอังทะกิโกมัคโค เศยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมากัสโปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาพิฆเวมัสิมาปฏิปทาตตาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรนียานะกกะรณีิอุปสมายะอภิยายาสัมโพธะยะนิพานายาสมวัตติเอกทังโขปนะพิฆเวทุกขังอริยะสัจจชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามะะนำปิทุกขัง โสกะปาระลิเทวะทุกขะโมโทมะนะสุป,ปายาสาปิทุกขะาอาปิเยหิตัปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปัฉังนะละภะติตัมปิทุกขังสังขิเตน,นะปัญจุปาทานขาทุกขา อิทังโขปนะพิขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยานังตันหาปานโอภะวิกานันติราคะสาหะคตาตันตลาตันตลาภินันทินีเสยทีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภะวันตันหาอิทังโขปนะพิขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสายวะตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโทจาโกปฏินิสังโค มุตติอะนาละโย و. อิทงองังโขปนะพิกเวทุกขานิโรธขามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอังทังคิโกมะโขเสยยะทีทถังสัมมาทิฏฐิสัมมาเกสะโปสัมมาวาจาสัมมาก,กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาญาวยามโอสัมมาสติสัมมาสมาธิอิจิถัทงทุกขสมุทะโย อร P P P ิย uh, ส uh, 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 ัจจ uh, ันติเมพิกเวปุเพนะนุสัตตุทำเมสุจักขุงอุทัปปะทิยานังอุทัปปะิยันดาอุคัสปาธิวิชาทปปิอโลโกอุทัปปทิตั้งโขปนิถังทุกขสมุทะโยอริยสัจจังปหาตันพันติเมพิกเวปุเพนะนุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทัปปะทิยานังอุทัปปะิปัญญาอุทปปิวิชาอุทปปิอโลโกอุทปปิตั้งโขปนิถังทุขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม พิเกเวปุเพอ,อนันุสุเตสุธรรมเมสุจัก,กุงุทัปธิยาณอุทปัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิอทางทุกขสมุทะนิโรธทคามินิปฏิปทาริยสัจจันติเมพิเกเวปุเพอ,อนันุสุเตสุต ทัพเมสุจักขุงอุทัพปทิยาณนาอุทัพปฏทิปัญญาอุทัพปฏทิวิชาอุทัพปฏทิอโลโกอุทัพปฏทิตังโขปณิถังทุขันนิโรทุขามิมีปฏิปทาลิยสัจจังภาวะติดเต็มติเบพิคเวปุบเพนะนุสุเตสุทัพเมสุจักขุงอุทัพปทิยาณนาอุทัพปฏทิปัญญาอุทัพปทิวิชาอุทัพปะทิอโลโกอุทัพปทิตังโขปณิถังทุกขันนิโรทขามิมีปฏิปทาริยสัจจัง พวิตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงทปัปปิยานังอุทปัปปิยาวทัปปิวิชาบรัฏิอะ,ะ,ะโลกโกยาวะอีวันจะเมพิกาเวอิเมสุจัตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปลาวะวังทวัะสาการังยะถาภูตังยานัตสนาณวิสุวิสุทางอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสะ เทวเกโลโกสา拉เกสะพระรหะมะเกสะสมะมะณพระลานะมานิยาปะชายะสัตเทวนุสายะอะนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธิงปัญจยาสิงยะเตจะโขเมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปวาลิวังทวะทศากาลังยถาภูทางยานทัศนังสุวิสุทางอโหสิตถา หังพิกเวสัตเทวะเกโลโกสมาระเกสภะระหามเกสสะสัตสามะนะภาาหามนิยาปะชายะสะเทวะมนุายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพทุโทปัญจยาสิงยาญันจะปะนะเมทัศนังอุปปาธิอกุปปาเมวิมุติอยามันติมาชาตินะทิธานิปุ นะโวติอิทมะโวจะพะควาอาตามะนาปัญจวคิยาภิขุพะควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสะมินจิปนาเวยากะระณะสมิงพันยามเนอายะมะสะโตโกธันญสาวิรชังวิตะมะลังธรรมจากกุงอุทปาธิยังกินจิสามุทธะอัมมังสัพพันตังฮิโลโท ทธรรมนติปวัติเตจะพระวัตตาธรรมะจะเกงภูมิมาเทวาสัทธมนุสาเวส่งเอตัมพระวัตตาภารณะสิยังเอติปะเตนะมิขะทะเยอ,อนุตตลังธรรมะจะกลางปวัตตังอัปะวิติยังสามะเนนะวาพระราหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระระหะมุนาวาเกนะจิโลกาสามัมมติ อุมพานนางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตรมนุษสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาตาวติงตาเทวาสัตรมนุษสาเวสุงตาวสิงติงตานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวายามะเทวาสัตวมนุษสาเวสุงยามานางเทวานางสัตวทางสุตตวาตุสิตาเทวาสัตรมนุษสาเวสุงปุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวานิมาณตีเทวะ สัตมนุสาเวส่งนิมาละตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวะพะละนิมิตวะวัตีเทวาสัตมนุสาเวส่งปาละนิมิตวะสาวตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวะพะละหะมะกายกาเทวาสัตมนุสาเวส่งเอตัมภควัตตาภารณะสียังอิสิปเตนะมิฆาทายอนุตะลังธรรมะจักยังปวัตติตังอปะวัตติยังสามะเนนะวาภระลาหะมะเนนะวาเทเวนะ วามาเลนะวาพระระหามุนาวาเกนณจิวาโลกาสัมินติหิเต,ตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพระละหามะโลกาสทัทโธอะภุคันชิอะยันจทะทัสสะหะสัตสีโลกา,าส,ะสะังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโตจะโอลาโลโอภาส โสโลเกปาตุละหูสีอาติกัมเมวะเทวานางเทวานุภาวังอ,อทัทโขเทวตาอานุตารังอุนเทเนอัญญาสิวัตโพโกทันโยอัญญาสิวัตโพโกทันโยอิติหิถังอายาสะสัมโตโกทันยสะสัญญาโกทันโยตวานามังอะหูสีติ